ส่งใจไปยัง เพื่อนกศน ทั่วทั้งแผ่นดิน
การศึกษาพัฒนาคน คนพัฒนาชาติ
จะอยู่บนดอยสูงชัน
กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์
นาป่า
เปิดโอกาสให้ผู้ที่พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษา
แก่งข้าม
เข้าศึกษาต่อในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอกสารที่ต้องเตรียมมาสมัคร หนึ่ง รูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมหมวก เสื้อเชิ้ตสีขาว ขนาด หนึ่ง นิ้ว สี่ ใบ สอง สำเนาบัตรประชาชน จำนวนหนึ่งฉบับ สาม สำเนาทะเบียนบ้าน จำนวนหนึ่งฉบับ สี่ สำเนาวุฒิการศึกษา หนึ่ง ฉบับ ห้า เอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีอาชีพมีงานทำ สามารถสมัครเรียนเทียบระดับทางการศึกษา จบภายใน หก เดือน สมัครได้ที่ กศน.ตำบลทั้ง สี่ ตำบล กศน.ตำบลเขาฉกรรจ์ โทร ศูนย์ หก สี่ สาม สาม ห้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง อาจารย์มงคลหนูช้างเผือก กศน.ตำบลพระเพลิง โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า อาจารย์สุมนทามาริวัน กศน.ตำบลเขาสามสิบ โทร ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า หก อาจารย์ศิวนาถกำเนิด กศน.ตำบลหนองว่า โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สอง สอง แปด แปด เจ็ด อาจารย์พัชดายาคำ หรือสมัครได้ที่ กศน.อำเภอเขาฉกรรจ์ โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง อาจารย์แสงทองทองแท้ สมัครได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จะยากดีมีจน เพราะคนไทยทั้งสิ้น จะซับน้ำตาไหลรินให้แห้งเหือด